หวานยันเงา ก๊อตลิชชี่ควงสวีททริปทะเลพร้อมเผยภาพคู่ทำแฟนๆฟินจิกหมอนขาด ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งนอกจากจะเป็นคู่จิ้นในละครแล้ว ในชีวิตจริงเขาก็เป็นคู่กันจ้าสำหรับพระเอกหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์กับนางเอกสาวลิชชี่อ่อนเนตร แม้จะเพิ่งเปิดตัวคบหาดูใจกันได้ไม่นานแต่ดีกรีความหวานของทั้งคู่เหมือนรักกันมาหลายปี ล่าสุดทั้งคู่โชว์โมเมนต์หวานกลุ่มลงโซเชียล หลังพร้อมใจกันลงรูปคู่ลงอินสตาแกรมกับภาพย้อนทริปหวานที่ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวทะเลด้วยกัน โดยหนุ่มก๊อตได้โพสต์ภาพคู่น่ารักน่ารักแบบชัดๆ บอกเลยทำเอาแฟนคลับจิกหมอนขาดเลยทีเดียว ส่วนริชชี่ก็โพสต์ภาพเงาคู่พร้อมกับติดแท็กชื่อหนุ่มก๊อตจนทำให้หลายคนอิจฉา งานนี้ทำเอาแฟนคลับของทั้งสองเข้ามากดไลค์ถล่มทลาย รวมทั้งอดที่จะแซวไม่ได้ว่าหวานยันเงาจริงๆจ้า